นี่ครับพี่น้องก็ดูอย่างไอ้ฮุนเซนสิครับ ฮุนเซนทำทุกอย่าง แล้วก็โยนบาปทุกอย่างให้ไทย การกระทำของฮุนเซนก็คือเขาลืมคิดไปหรือเปล่าว่าสมัยนี้ คือสมัย ข่าวสารอยู่ในโทรศัพท์ ฮุนเซนให้ลูกน้องวางระเบิด ใส่ร้ายไทย2 รอบ ฮุนเซนให้ลูกน้องมาป่วนประสาทแล้วก็ใส่ร้ายว่าไทย ยั่วยุ หลายรอบ มารอบนี้เหมือนกันรอบนี้เขมรยิงใส่ไทยปุ๊บ แจ้งชาวโลกเลย ว่าไทยเริ่มก่อน ด้วยนิสัยของไอ้ฮุนเซนก็คือ มันโกหกจนเป็นนิสัยไง เขาหลอกคนในประเทศเขาจนเป็นนิสัย โดยที่เขาลืมคิดไปว่า สมัยนี้ ข่าวมันอยู่ในโทรศัพท์ ข่าวมันอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน เขายังติดภาพเดิมๆก็คือเขาหลอก คนในชาติเขาได้ เขาเลยเอานิสัยตรงเนี้ยมาหลอกคนทั้งโลก โดยที่เขาลืมคิดว่าคนทั้งโลกเขาไม่ได้โง่เหมือนคนในประเทศมัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไอ้ฮุนมาเน็ตหรือว่าไอ้ฮุนเซนทำ มันทำปุ๊บมันฟ้องชาวโลกทำอะไรแล้วแต่มันทำปุ๊บมันรีบฟ้องชาวโลก คือมันคิดว่าการที่มันฟ้องก่อนมันจะได้เปรียบ ทำทุกอย่างแล้วก็ฟ้องใส่ร้ายไทยทุกอย่างว่าไทยทำก่อนไทยทำก่อน ทุกเรื่องทุกราว แต่มันลืมไปว่า คนทั้งโลกเขามีอินเทอร์เน็ตอยู่ในโทรศัพท์ ไม่ใช่คนในประเทศมึง ที่มึงหลอกปุ๊บมึงปล่อยอินเทอร์เน็ตให้คนในประเทศมึงดู ดูสิ่งที่มึงหลอก ดูสิ่งที่มึงทำให้คนในประเทศมึงโง่ มันเลยติดนิสัยไอ้ตรงนั้นมาติดนิสัยหลอกลวงคนในประเทศ แล้วกลับคิดจะมาหลอกลวงคนทั้งโลก ทุกวันนี้เขมรยิ่งทำอะไร ยิ่งเข้าตัวเอง ยิ่งหลอกชาวโลก ชาวโลกยิ่งรู้ สันดานของมึง เขาเรียกว่า ยิ่งหลอกชาวบ้าน ก็ยิ่ง เหมือนกับมันยิ่งจะฆ่าตัวตายตัวมันเองให้ตายเร็วขึ้น เอานิสัยหลอกลวงคนในประเทศ จะมาหลอกลวงคนทั้งโลกให้คนทั้งโลกเชื่อว่า สิ่งที่มันพูด คือเรื่องจริง มันพยายามหลอกคนทั้งโลกให้คนทั้งโลกเชื่อว่า สิ่งที่มันหลอกคนทั้งโลก นั่นคือความจริง แต่ความจริงคือมันไม่ใช่ เขาไม่ได้โง่เหมือนที่มึงคิดนะไอ้ฮุน ประเทศมึงควรจะจบควรจะ โดนลบออกจาก GPS ของอิสริด้วย อิสริจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ฝากไว้แค่นี้เลยนะไอ้ฮุนขอ ให้มึง บรรลัย ทั้งโคตร